เพื่อนเพื่อนครับ เคยไหมครับ อยากลงทุนให้เงินงอกเงยเติบโตเป็นดอก เป็นผลในระยะยาว แต่พอเปิดดูข้อมูลแล้ว โอ้โห มีสินทรัพย์ให้เลือกเยอะแยะไปหมด ทั้งหุ้นรายตัว กองทุนรวมหลากหลายประเภท ตราสารหนี้ทองคำคริปโต เลือกไม่ถูกเลยจริง ๆ ใช่ไหมครับ เห็นหุ้นขึ้นขึ้นลงลงในแต่ละวัน แล้วก็ใจสั่น กลัวว่าจะเลือกผิดตัว กลัวติดดอย หรือบางทีก็ไม่มีเวลามานั่งวิเคราะห์ เจาะลึกข้อมูลการลงทุนมากขนาดนั้น แต่อยากมีพอร์ตลงทุนดีๆ ที่มันเติบโตไปได้ เรื่อยๆ แบบที่ไม่ต้องเสียเวลานั่งเฝ้าจอทั้งวัน สวัสดีครับ พบกับช่อง Wealth Thinker ก่อนรับชมเนื้อหาจะขอเกริ่นซีรีส์พอดแคสต์นี้ว่า เราจะเอาสรุปความรู้จากหนังสือ และบทความต่างๆ มาเรียบเรียงเพื่อแบ่งปันความรู้ และวิธีการเคล็ดลับต่างๆ เพื่อให้ท่านผู้รับชมนำไปใช้ประโยชน์กัน เรามาเริ่มกันเลย ตอน VOO กองทุนที่วอร์เรน บัฟเฟตต์อยากให้คุณถือไปจนแก่ เคล็ดลับสร้างพอร์ตหลักล้านแบบไม่ต้องเฝ้าจอ คำเตือน พอดแคสต์นี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษาและแบ่งปันมุมมองเท่านั้น มิได้เป็นคำแนะนำการลงทุนส่วนบุคคล ผู้ฟังควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และพิจารณาตัดสินใจด้วยตนเอง การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุน ควรศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจ วันนี้ผมมีคำตอบที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตการลงทุนของเพื่อน เพื่อนไปเลยก็ได้ครับ เราจะมาคุยกันถึงของดีของเด็ดที่ชื่อว่า VOO ครับ เพื่อนเพื่อนบางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้ผ่านหูมาบ้าง หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้จักเลย ไม่เป็นไรครับ เพราะวันนี้ผมจะมาย่อยเรื่อง VOO ให้ฟังแบบง่ายที่สุด สนุกที่สุด และที่สำคัญคือเอาไปใช้ได้จริง VOO เนี่ยไม่ใช่แค่กองทุนธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่มันเป็นเหมือนตำนานในโลกการลงทุนที่นักลงทุนทั่วโลก โดยเฉพาะปรมาจารย์อย่างคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์แนะนำให้นักลงทุนทั่วไป อย่างเราเราท่านๆเนี่ยถือติดพอร์ตไว้ตลอดชีวิต โอ้โห มันจะเจ๋งขนาดไหน ทำไมถึงต้องถือกันยาวนานขนาดนั้น วันนี้เรามาไขความลับนี้กันครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเลย VOO มันคืออะไร VOO เป็นชื่อย่อของกองทุน ETF กองหนึ่งครับ ชื่อเต็มๆของเขาคือ Vanguard S&P 500 ETF คำว่า ETF หรือ Exchange Traded Fund เนี่ย ให้เพื่อนเพื่อนนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันเหมือนตะกร้าใบใหญ่ที่รวมเอาหุ้นของบริษัทสุดเจ๋ง บริษัทชั้นนำระดับโลก 500 บริษัทแรกของประเทศสหรัฐอเมริกา มายำรวมกันไว้ในที่เดียว บริษัทที่เราคุ้นชื่อกันดี ไม่ว่าจะเป็น Apple Microsoft Amazon Google หรือ Alphabet Facebook หรือ Meta และอีกมากมายก่ายกองก็อยู่ในตะกร้าใบนี้แหละครับ แล้ว S&P 500 คืออะไร มันคือชื่อของดัชนีครับ ที่ใช้วัดผลการดำเนินงานโดยรวมของหุ้นบริษัทใหญ่ 500 บริษัทในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา เปรียบเหมือนเป็นเครื่องวัดความแข็งแกร่ง และชีพจรของเศรษฐกิจอเมริกา โดยรวมเลยก็ว่าได้ครับ ถ้าดัชนี S&P 500 ปรับตัวขึ้น ก็หมายความว่า โดยรวมแล้วบริษัทใหญ่ ๆ เหล่านี้ มีผลประกอบการที่ดีนั่นเอง ส่วนคำว่า Vanguard ก็คือ ชื่อของบริษัทจัดการกองทุนยักษ์ใหญ่ระดับโลก ที่ก่อตั้งโดยคุณจอห์นโบเกิล ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งกองทุนดัชนี ซึ่ง Vanguard เนี่ยขึ้นชื่อลือชา เรื่องการออกกองทุนที่มีค่าธรรมเนียมการจัดการที่ถูกแสนถูกครับ ดังนั้นพอเอามารวมกัน VOO หรือ Vanguard S&P 500 ETF ก็คือ กองทุนที่เราซื้อหน่วยลงทุนเพียงหน่วยเดียว ก็เหมือนเราได้กระจายการลงทุนไปในหุ้นของบริษัทอเมริกัน ชั้นนำถึง 500 บริษัททันที เจ๋งไหมล่ะครับ แทนที่เราจะต้องไปนั่งปวดหัวเลือกหุ้นเองทีละตัว ว่าจะซื้อตัวไหนดีนะ ตัวนี้จะขึ้นไหม ตัวนั้นจะลงหรือเปล่า เราแค่ซื้อ VOO ตัวเดียว ก็เหมือนได้เป็นเจ้าของกิจการระดับโลกเหล่านี้ ไปพร้อมๆกัน ในสัดส่วนเล็กๆ ตามน้ำหนักของแต่ละบริษัทในดัชนีเลยครับ นี่แหละครับ คือคอนเซปต์ง่ายๆของ VOO ทีนี้คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วทำไม VOO ถึงเป็นกองทุนที่หลายคนบอกว่า ถือได้ตลอดชีวิต หรือเป็น Lifetime Hold กันล่ะ มันมีเหตุผลดีๆ หลายข้อเลยครับ เพื่อนๆ ที่ทำให้ VOO โดดเด่น และเป็นที่รักของนักลงทุนทั่วโลก โดยเฉพาะนักลงทุนระยะยาวอย่างเราๆครับ ข้อแรกเลยนะครับ คือเรื่องของค่าธรรมเนียมที่ถูกเหมือนได้เปล่า อันนี้เป็นจุดแข็งสำคัญของ VOO และกองทุนจากค่าย Vanguard เลยครับ ค่าธรรมเนียมการจัดการกองทุนหรือที่เรียกว่า expense ratio ของ VOO เนี่ยมันต่ำมากๆๆๆครับ เพื่อนๆต่ำในระดับที่ว่าแค่ 0.03%ต่อปีเท่านั้นเอง ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราลงทุนใน VOO ไป 1 ล้านบาทใน 1 ปี เราจะเสียค่าธรรมเนียมให้ Vanguard ดูแลเงิน ให้เราแค่ 300 บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่ากินกาแฟแก้วหรูๆบางแก้วอีกนะครับ การที่ค่าธรรมเนียมถูกขนาดนี้ มันสำคัญมากๆสำหรับการลงทุนระยะยาวครับ เพราะทุกบาททุกสตางค์ที่เราประหยัดค่าธรรมเนียมได้ มันจะกลับมาทบต้นทบดอกให้เงินลงทุนของเรา เติบโตได้เร็วขึ้นอีกเยอะเลยครับ ถ้าเทียบกับกองทุนประเภทอื่น ๆ ที่ผู้จัดการกองทุนพยายามจะเลือกหุ้นเอง Active Fund ซึ่งมักจะมีค่าธรรมเนียมสูงกว่านี้ เป็น 10 เท่าการลงทุนใน VOO จึงช่วยให้เราเก็บเกี่ยวผลตอบแทนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่าครับ ข้อต่อมาที่เด็ดไม่แพ้กันก็คือ การกระจายความเสี่ยงที่สุดยอด อย่างที่บอกไปครับว่า VOO ลงทุนในหุ้นบริษัทใหญ่ของอเมริกาถึง 500 บริษัท นั่นหมายความว่าเราไม่ได้เอาเงินทั้งหมดไปเสี่ยงไว้กับหุ้นเพียงตัวเดียว หรือ 2 ตัว ถ้าเกิดมีบริษัทใดบริษัทหนึ่งใน 500 บริษัทนี้ เกิดมีปัญหาผลประกอบการไม่ดีราคาหุ้นตก มันก็ยังมีอีกตั้ง 499 บริษัทที่เหลือช่วยพยุงพอร์ตโดยรวมของเราไว้ได้ครับ มันเหมือนกับสุภาษิตที่ว่า อย่าใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว นั่นแหละครับ การกระจายความเสี่ยงแบบนี้ ช่วยลดความผันผวนโดยรวมของพอร์ตลงทุนเราได้ดีมากๆ ทำให้เรานอนหลับได้สบายใจมากขึ้น ไม่ต้องมานั่งลุ้นระทึกกับหุ้นรายตัวครับ เหตุผลข้อที่ 3 ที่ทำให้ VOO น่าถือยาวก็คือ ผลการดำเนินงานในอดีตที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วครับ เพื่อนเพื่อนดัชนี S&P 500 ซึ่ง VOO พยายามสร้างผลตอบแทนให้ใกล้เคียงที่สุดเนี่ย มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายสิบปี และผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีในระยะยาวของมันก็น่าประทับใจมากๆครับ โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 10%ต่อปี ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละปีอาจจะมากหรือน้อยกว่านี้ได้นะครับ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเราลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยระดับนี้ไปเรื่อยๆ เป็นเวลา 10 ปี 20 ปี หรือ 30 ปีพอร์ตของเรา มันจะเติบโตไปได้ขนาดไหน แม้ว่าในระหว่างทางตลาดหุ้น มันอาจจะมีช่วงที่ขึ้นแรงๆ หรือลงหนักๆบ้าง แต่ถ้าเรามองเกมยาวภาพรวมของเศรษฐกิจอเมริกา และบริษัทชั้นนำของเขาก็ยังคงเติบโตต่อไปได้เรื่อยๆ ครับ การลงทุนใน VOO ก็เหมือนเราได้ร่วมเดินทางไปกับการเติบโตของเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนั่นเองครับ ข้อ 4 ครับ ความง่ายและความสะดวกสบายในการลงทุน VOO เนี่ย มันเหมาะมากๆสำหรับนักลงทุนที่ไม่ค่อยมีเวลามาติดตาม ข่าวสารการลงทุนทุกวัน หรือไม่อยากจะปวดหัวกับการวิเคราะห์เลือกหุ้นเองทีละตัวครับ เพราะ VOO เป็นการลงทุนแบบ passive investing คือลงทุนตามดัชนีไปเลย ไม่ต้องพยายามเอาชนะตลาด ผู้จัดการกองทุนของ Vanguard ก็แค่ทำหน้าที่ปรับสัดส่วนหุ้นในพอร์ตให้มันใกล้เคียงกับดัชนี S&P 500 มากที่สุดเท่านั้นเองครับ เราในฐานะนักลงทุนก็แค่ซื้อ VOO แล้วก็ถือยาวๆไปเลยครับ อาจจะมีการเติมเงินเข้าไปลงทุนเพิ่มเป็นประจำ ที่เรียกว่า DCA หรือ Dollar Cost Averaging เพื่อสร้างวินัยและเพิ่มโอกาสในการเติบโตของพอร์ตในระยะยาว มันเป็นวิธีลงทุนที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆครับ และเหตุผลข้อสุดท้ายที่ทรงพลังมากๆ ก็คือคำแนะนำจากปรมาจารย์ครับ เพื่อนๆ ขนาดนักลงทุนระดับโลกอย่างคุณปู่ วอร์เรน บัฟเฟตต์ ประธานบริษัทเบิร์กชัย แฮททาเวย์ที่สร้างผลตอบแทนจากการลงทุนได้อย่างมหัศจรรย์มาหลายสิบปี ยังเคยพูดอยู่หลายครั้งเลยครับว่าสำหรับคนทั่วไปส่วนใหญ่แล้ว การลงทุนในกองทุนดัชนี S&P 500 ที่มีค่าธรรมเนียมต่ำๆเนี่ย คือทางเลือกที่ดีที่สุดในการสร้างความมั่งคั่งระยะยาว คุณปู่ถึงขนาดเคยบอกไว้ในจดหมายถึงผู้ถือหุ้นเลยครับว่า ถ้าหากเขาเสียชีวิตไป เขาได้สั่งเสียให้ภรรยาของเขานำเงินมรดกส่วนใหญ่ไปลงทุนในกองทุนดัชนี S&P 500 นี่แหละครับ เพราะคุณปู่เชื่อว่ามันเป็นการเดิมพันกับความสำเร็จของธุรกิจอเมริกันในระยะยาว ซึ่งเป็นเดิมพันที่ฉลาด และมีโอกาสชนะสูงมากในระยะยาวครับ เมื่อมีกูรูระดับนี้มาการันตี ความน่าเชื่อถือของ VOO ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยครับ แล้ว VOO มันจะทำให้เราร่ำรวยขึ้นมาได้อย่างไร คำตอบอยู่ที่พลังของดอกเบี้ยทบต้น และระยะเวลาครับ เพื่อนๆ เงินลงทุนของเราใน VOO เนี่ย เมื่อมันได้รับผลตอบแทนไม่ว่าจะเป็นจากราคาหุ้นที่สูงขึ้น หรือจากเงินปันผล VOO ก็มีจ่ายเงินปันผลด้วยนะครับ แม้จะไม่สูงมาก ถ้าเรานำผลตอบแทนนั้นกลับไปลงทุนต่อเรื่อยๆ reinvest เงินต้นของเรามันก็จะค่อยๆ ใหญ่ขึ้น และผลตอบแทนในรอบถัดๆไป มันก็จะคิดจากเงินต้นที่ใหญ่ขึ้นนั้นด้วย มันเหมือนก้อนหิมะที่กลิ้งลงมาจากภูเขาครับ ยิ่งกลิ้งนานเท่าไหร่ ก้อนมันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเท่านั้น ผมจะลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆเริ่มลงทุนใน VOO ด้วยเงินก้อนแรก แล้วก็ทยอยลงทุนเพิ่มเดือนละ 5,000 บาทอย่างสม่ำเสมอ ถ้าสมมุติว่า VOO ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยทบต้นได้ปีละ 8%ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างอนุรักษ์ นิยมกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตที่ประมาณ 10%พอผ่านไป 20 ปี เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า พอร์ตลงทุนของเราจะมีมูลค่าเท่าไหร่ จากเงินต้นที่เราใส่เข้าไปทั้งหมด1,200,000 บาท 5,000 บาทคูณ 12 เดือนคูณ 20 ปี พอร์ตของเราอาจจะเติบโตไปได้ถึงเกือบ 3 ล้านบาทเลยนะครับ แล้วถ้าเราลงทุนยาวขึ้นเป็น 30 ปีล่ะ เงินต้น1,800,000 บาท อาจจะกลายเป็นเกือบ 7 ล้านบาท โอ้ เห็นไหมครับ ว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้นกับระยะเวลามันสุดยอดขนาดไหน นี่แหละครับ คือวิธีที่ VOO สามารถช่วยสร้างความมั่งคั่งให้เราได้ในระยะยาว แบบที่ไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรมากมายเลยครับ แน่นอนครับว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง VOO ก็เช่นกันครับ ตลาดหุ้นมันมีขึ้น มีลงเป็นเรื่องปกติครับ ในบางช่วงเวลา VOO ก็อาจจะให้ผลตอบแทนติดลบได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามันจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกทุกปีนะครับ แต่นั่นคือความผันผวนในระยะสั้นครับ ถ้าเราเป็นนักลงทุนระยะยาว มีเป้าหมายที่ชัดเจน และเข้าใจธรรมชาติของตลาดหุ้น ความผันผวนเหล่านี้ก็เป็นแค่เสียงรบกวน ระหว่างทางเท่านั้นเองครับ สิ่งสำคัญคือ เราต้องมีวินัยไม่ตื่นตระหนก ขายทิ้งเมื่อตลาดตก และถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะใช้จังหวะที่ตลาดปรับตัวลง เป็นโอกาสในการเข้าซื้อเพิ่มด้วยซ้ำไปครับสำหรับนักลงทุนไทยอย่างเรา เราอาจจะมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องพิจารณาด้วย ก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนครับ เพราะ VOO เป็นกองทุนที่ซื้อขายในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์ก็จะมีผลต่อมูลค่าเงินลงทุนของเราเมื่อแปลงกลับมาเป็นเงินบาทด้วยครับ ถ้าเงินบาทแข็งค่าเราก็อาจจะได้ผลตอบแทนน้อยลงเมื่อคิดเป็นเงินบาท แต่ถ้าเงินบาทอ่อนค่า เราก็อาจจะได้ผลตอบแทนมากขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจกันไว้ครับ และที่สำคัญที่สุด VOO ไม่ใช่ทางลัดรวยเร็ว หรือ Get Rich Quick Scheme นะครับ เพื่อนๆ แต่มันคือการวิ่งมาราธอนเพื่อสร้างความมั่งคั่งครับ มันต้องอาศัยความอดทนวินัย และการมองการไกล ใครที่หวังจะรวยเร็วในชั่วข้ามคืน VOO อาจจะไม่ตอบโจทย์ครับ แต่ถ้าใครอยากสร้างฐานะทางการเงินที่มั่นคงอย่างค่อยเป็นค่อยไป ในระยะยาว VOO นี่แหละครับ คือเพื่อนแท้ แล้วถ้าเพื่อนเพื่อนฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เกิดสนใจอยากจะเริ่มลงทุนใน VOO บ้าง จะทำได้อย่างไร สำหรับนักลงทุนไทยในปัจจุบัน การลงทุนใน VOO หรือกองทุน ETF ต่างประเทศอื่นๆ ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วครับ มีหลายช่องทางให้เลือกครับ เช่น การเปิดบัญชี ซื้อขายหุ้นกับบริษัทหลักทรัพย์ โบรกเกอร์ ในประเทศไทยที่มีบริการให้ซื้อขายหลักทรัพย์ ในต่างประเทศได้โดยตรง หรือบางโบรกเกอร์ก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่น ๆ ที่ไปลงทุนต่อใน VOO อีกทีหนึ่ง หรืออาจจะเป็นการลงทุนผ่านกองทุนรวมไทย บางกองทุนที่เป็น feeder fund คือระดมเงินจากนักลงทุนไทย แล้วนำไปซื้อหน่วยลงทุนของ VOO อีกทอดหนึ่งครับ ซึ่งแต่ละวิธีก็อาจจะมีรายละเอียดเรื่องค่าธรรมเนียม หรือความสะดวกสบายที่แตกต่างกันไป เพื่อนเพื่อนลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากโบรกเกอร์ที่ตัวเองใช้บริการอยู่ หรือลองปรึกษาผู้แนะนำการลงทุนดูก็ได้ครับ แล้ว VOO เหมาะกับใครบ้าง ผมว่า VOO เหมาะกับนักลงทุนแทบจะทุกประเภทเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 1. นักลงทุนระยะยาว คนที่มองเห็นคุณค่าของการลงทุนเพื่ออนาคต และพร้อมที่จะให้เวลากับมัน 2. คนที่ชอบความเรียบง่าย ไม่อยากเสียเวลาเลือกหุ้นเอง หรือวิเคราะห์ตลาดที่ซับซ้อน 3. มือใหม่หัดลงทุน เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ ในการเข้าสู่โลกของการลงทุน เพราะเข้าใจง่ายความเสี่ยงกระจายตัวดี 4. คนที่ต้องการสร้างพอร์ตหลัก VOO สามารถเป็นแกนหลักของพอร์ตลงทุนได้ดีมากๆ แล้วค่อยไปเสริมด้วยสินทรัพย์อื่น ๆ ตามระดับความเสี่ยงที่เรารับได้ 5. ทุกคนที่อยากสร้างความมั่งคั่งอย่างมั่นคง ไม่ว่าคุณจะมีเงินลงทุนเริ่มต้นมากน้อยแค่ไหน VOO ก็เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เติบโตไป พร้อมกับบริษัทชั้นนำของโลกครับ สรุปง่ายๆนะครับ เพื่อนๆ VOO หรือ Vanguard S&P 500 ETF เนี่ย มันก็เหมือนเราได้เป็นเจ้าของเครื่องมือสร้างความมั่งคั่งชั้นยอด ที่ใช้งานง่ายสุดๆ แถมค่าบริการก็ถูกเหลือเชื่ออีกต่างหาก มันเป็นวิธีการลงทุนที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่า สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ในระยะยาว และยังได้รับการยอมรับจากนักลงทุนระดับโลกอีกด้วย ใครใครก็สามารถเป็นเจ้าของ VOO ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องมีเงินถุงเงินถัง ขอแค่มีความตั้งใจมีวินัย และเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ เพื่ออนาคตทางการเงินที่ดี และมั่นคงของเราทุกคนกันครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ผมอยากจะขอเชิญชวนให้ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรากดแชร์ เพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆ ให้กับเพื่อนเพื่อนของคุณ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามพอดแคสต์ของเรา จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในตอนต่อไปนะครับ หากคุณมีคำถาม หรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ พวกเรายินดีที่จะตอบทุกคำถาม สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์ของเราในวันนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ และนำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้ พบกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ